สมัยก่อนยังเชื่อกันว่าปลาตะเพียนเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ เพราะช่วงที่ปลาเติบโตเต็มวัยนั้นจะตรงกับช่วงที่ข้าวออกรวงพร้อมกับเก็บเกี่ยวพอดี เรียกว่าข้าวใหม่ปลามันนั่นเองครับ ผู้คนจึงนิยมเอาใบลานมาตากแห้งแล้วนำมาสานเป็นปลาตะเพียนและผูกไว้เหนือเปลเด็ก ถือเป็นของมงคลสำหรับเด็ก เหมือนการอวยพรให้เด็กเติบโตมามีฐานะที่มั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ ประดุจปลาตะเพียนในฤดูข้าวออกรวงนั่นเอง เราจะสามารถเห็นปลาตะเพียนเงินตะเพียนทอง ได้ตามร้านค้าต่างๆ โดยมักจะมาแขวนไว้ตรงหน้าร้าน อีกทั้งยังมีความเชื่อว่าปลาตะเพียนเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ เพราะพระโพธิสัตว์เคยเสวยชาติมาเป็นปลาตะเพียนในเมื่อชาติหนึ่ง นอกจากนี้คำว่าเพียรยังมีความหมายว่า ความขยันหมั่นเพียรไม่